รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่า
เรามีชีวิตอยู่ในยุคแห่งความขัดแย้ง และสงครามในยุคแห่งความเคียดแค้นและรุนแรงทั่วโลก ไม่เคยมีความจำเป็นมากเท่าในยุคปัจจุบันที่เราพึงระลึกถึงคำสอนอมตะ ซึ่งพระพุทธองค์ อภิชาตบุตรผู้ประเสริฐสุดของอินเดียได้ประทานไว้ให้แก่เรา แก่ท่าน และแก่โลกทั้งผอง คำสั่งสอนมีอายุยืนยาวนานถึง 2,500 ปีแล้ว ยังเป็นคำสอนที่มีชีวิตชีวาแม้ในปัจจุบัน เป็นคำสั่งสอนที่เทิดไว้ในดวงใจของเรา และเราต่างได้รับพลังจากคำสั่งสอนนั้น ในการเผชิญหน้ากับความยากลำบากทั้งปวงที่คุกคามเอาชนะเราอยู่ ยวาหารลาเนรู อดีตนายกรัฐมนตรีแห่งอินเดีย
จักรยานคันนี้ ผมยืมมาจากสาวอินเดียครับ เพราะว่านี่คือศูนย์กลางการเมืองของอินเดียที่นิวเดลี ข้างหน้าผมไกลโพ้นโน่นคือ Indian Gate สัญลักษณ์ของอินเดีย สัญลักษณ์ของประชาธิปไตยแบบอินเดียครับ และนี่คือทำเนียบประธานาธิบดี เลยไปโน่นคือ ตึกรัฐสภา หรือว่าโลกสภาของอินเดีย อินเดียเป็น ประเทศประชาธิปไตยใหญ่ที่สุดของโลกครับ และมาครั้งนี้ผมได้ทักทาย ร่วม ภาวนากับท่านนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี เพื่อที่จะให้ศาสนาพุทธโดยเฉพาะที่พุทธคยา ซึ่งเป็นจุดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เมื่อ 2,000 กับ 3 ปี นายกรัฐมนตรีอินเดียคนนี้ มีนวัตกรรมทางการเมืองการทูตที่น่าทึ่งมากครับ นอกเหนือจากประกาศว่าอินเดียจะต้องก้าวสู่ความเป็นผู้นำทางด้านดิจิทัล ทางด้านความทันสมัย และแน่นอนครับ จะสร้างให้อินเดียมีการทูตที่สามารถที่จะสร้างมิตรภาพกับประเทศในอาเซียนของเราด้วย Digital India Make in India ต้องการให้ผู้คนมาลงทุนผลิตสินค้าที่อินเดีย สร้างให้ความบันเทิงแฟชั่นอินเดียเป็นระดับโลก และล่าสุดที่ผมมาร่วมในการภาวนาที่พุทธคยานั้น คือคำประกาศของนายกรัฐมนตรีโมดีครับว่าอินเดีย จะ ทำให้พุทธคยาเป็นศูนย์กลางจิตวิญญาณศาสนาพุทธร่วมกับฮินดู ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของอินเดีย เป็น แกนสำคัญจุดประกายให้เกิดสันติภาพ ป้องกันความขัดแย้งระดับโลก นี่คือความแปลกใหม่ของการทูตการเมืองอินเดีย และผมมาวันนี้ในภาวะที่เกิดความขัดแย้งรุนแรง ในเอเชียไม่ว่าระหว่างจีนกับญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลี อินเดียพยายามที่จะดำรงไว้ซึ่งบทบาท ที่จะทวงดุลกับจีนด้านหนึ่ง ไปเยือนจีนมาแล้วครับ ผู้นำจีนก็มาเยือนอินเดียแล้วครับ ขณะเดียวกันโมดีก็จับมือกับนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะโดยเฉพาะประเด็นเรื่องศาสนาพุทธ กับฮินดูที่จะนำมาซึ่งกลไกของการป้องกันความขัดแย้งแทนที่จะเป็นการแก้ไขความขัดแย้งที่เรียกว่า conflict resolution โมดีประกาศว่าควรจะใช้ conflict avoidance คือหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง และชักชวนผู้นำญี่ปุ่น และ ผู้นำจิตวิญญาณในแถบนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นฮินดูหรือศาสนาพุทธเนี่ยที่จะเป็นการก้าวสู่สูตรใหม่ของการสร้างสันติภาพของโลก
Minoru Kimishi, State Minister of Foreign Affairs, Japan, Dr. Asin Naini Sara.
การประชุมสัมวัตหรือชื่อเต็ม A Global Hindu Buddhist Initiative on Conflict Avoidance and Environment Consciousness ถูกจัดขึ้นณกรุงนิวเดลีเมื่อวันที่ 3-4 กันยายนที่ผ่านมา มีนักวิชาการทั้งชาวพุทธและฮินดูได้รวมตัวกันเพื่อหารือกันใน2ประเด็นที่สำคัญ คือการเพิ่มขึ้นของความขัดแย้งและการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม มีความพยายามที่จะกำหนดกรอบการทำงานขึ้นใหม่ โดยนายกรัฐมนตรีของอินเดียพณท่านนเรนทราโมดี ให้เกียรติเปิดงานการสัมมนาในครั้งนี้ การสัมมนาหัวข้อดังกล่าวถูกจัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างมูลนิธิวิเวกนันดาสากล หรือ VIF ร่วมกับสมาพันธ์พุทธศาสนานานาชาติ และมูลนิธิโตเกียว
หลวงพ่อมาบรรยายให้ที่ประชุมนานาชาติฟังเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาพุทธ ศาสนาฮินดู กับการหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ประเด็นหลักที่หลวงพ่อพยายามจะโยงระหว่างคำว่าสันติภาพกับศาสนาพุทธเนี่ย หลวงพ่อต้องการจะบอกกับที่ประชุมอะไรครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ความชัดเจนของพุทธศาสนาก็คือสันติภาพ
ครับ
peace และ happiness
ครับ
ถ้าเราได้ยินชัดว่า happiness peace คือจุดประสงค์ของพุทธศาสนา
ครับ
ถ้าหลักธรรมในพระศาสนาเนี่ยจริงๆมันแสดงตัวเด่นชัดในความเป็น peace และศาสนา
อืม ครับ
อาตมาต้องการดึงกลับมาที่ว่า peace และศาสนาก็คือธรรมะธรรมะคือพุทธศาสนา
อืม ครับ
พุทธศาสนาจะให้สิ่งหนึ่งที่สำคัญสุดก็คือ peace และ happiness
อืมครับ
ต้องการแค่นี้
ครับ
ต้องการแค่นี้นี่คือจุดหลัก
แต่ว่าหัวข้อที่เขาตั้งเนี่ยเขาพยายามที่จะโยงศาสนาพุทธศาสนาฮินดูเนี่ยว่าจะป้องกันความขัดแย้งการเมืองการก่อการร้ายระดับสากลได้ยังไง
คือมันเป็น culture วัฒนธรรมของอินเดียเรื่องการเมืองศาสนาสังคมก็ไม่แยกกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นคุณ Suthichai จะเห็นว่าโยม Suthichai เห็นว่าในห้องเนี่ยประชุมเนี่ยมันจะเชิงการเมืองศาสนาวัฒนธรรมไม่ใช่เรื่องศาสนา
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ส่วนใดส่วนหนึ่ง
ครับ
เพราะสิ่งหนึ่งที่เรามาร่วมกันในฐานะเราเป็นพุทธศาสนาเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
แยกธรรมะ แยกศาสนาออกมาชัดเจนกับความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในเชิงเข้าไปเกี่ยวข้องแต่ธรรมะนั้นนี่ชัดเจนในการเข้าไปช่วยเหลือ
อืม ครับ
แยกออกมาชัดเจนแต่กลับมาช่วยเหลือโลก ช่วยเหลือสังคม
แต่ว่าจะแยกจากการเมือง
แยกจากการเมือง
อืมแต่ว่าก็ไปช่วยการเมืองได้
เพราะฉะนั้น จะกลับมาช่วยโลก
ครับ
ก็รวมเรียกว่าโลก
อืม
เรียกว่ามหาชนแมนคายประชาชน
ครับครับ
ทำอะไรให้ประชาชนอยู่ในสังคมการเมืองยังมีความสุขก็คือธรรมะ
ครับอืม
ก็นำธรรมะกลับไปให้ธรรมะตัวนี้คือตัวแสดงความเป็น peace และ happiness
อืม
ความหมายเมื่อกี้ House of Peace สุดท้ายเป็นโมเดลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ใช่ที่ถ้าหลวงพ่อให้บอกว่าเป็น House of Peace เนี่ยพยายามจะอธิบาย
อธิบายธรรมะ4ตัว
ครับ
ที่จะทำให้เกิดความสันติภาพในครอบครัวในชุมชนในสังคมประเทศชาติและในสังคมโลก
อืมครับ
เพราะฉะนั้นธรรมะในพระศาสนาเป็น universal เป็นสากลศาสนาอันเป็นสากลอาตมาพยายามดึงจุดนี้เข้ามาว่าศาสนาใดก็แล้วแต่ที่มีธรรมะตัวนี้ศาสนาจะนำมาสู่
ครับ ครับ
peace และ happiness
ครับอืม
ไม่ใช่บอกว่าต้องมีพุทธศาสนาแต่หลักพุทธศาสนาคือหลักที่มีธรรมะตัวนี้ต่างหาก
อืม ครับอืม
เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาศาสนามาเปรียบเทียบกัน
อืม
เช่นจะเอาศาสนาฮินดูศาสนาอิสลามต่างๆนี่มันไม่เป็นปัญหาถ้าตัวธรรมะตัวเดียวกัน
ธรรมะตัวเดียวกันเลย
ปัญหา ตัวเดียวกัน
คำสอนเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ครับ
อันถ้าเอาตัวธรรมะมาพูดเนี่ยก็จะลบศาสนาทิ้งไป
ไม่จำเป็นต้องบอกศาสนาอะไรก็ได้
ศาสนาตัวนั้นก็ไม่ต้องพูดตัวธรรมะเลย
อืม แต่ว่าที่เขาจัดเนี่ยเขาต้องการให้ดึงให้เห็นว่าอินเดียเนี่ยฮินดูเป็นหลักแต่ว่าอินเดียก็เป็นที่ก่อเกิดของพุทธศาสนา
เน้นเรื่องศาสนา
ฉะนั้นอินเดียต้องมีบทบาทที่จะให้เห็นว่าสองศาสนาเนี่ยมีส่วนสำคัญนะไม่ใช่แค่ไป conflict resolution คือไม่ใช่ไปแก้ความขัดแย้งแต่ป้องกันความขัดแย้งยังไง
เขา จริงๆเขามองตรงจุดตัวศาสนา
ครับ
ตัวองค์กรศาสนาแต่อาตมากำลังเสนอตัวธรรมะในศาสนา
ครับ ตัวเนื้อหาของ
เนื้อหา ของคำสอนต่างหาก
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้จะมองว่าเราไม่ใช่ต้องการมาคบกันเชิงองค์กร
ครับ
ไม่ใช่ฮินดูจับมือกับพุทธเพื่อมาต่อต้านการก่อการร้ายไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าเป็นอย่างนั้นขึ้นมานี่ถ้าเราประกาศการต่อต้านการก่อการร้ายในทุกรูปแบบโดยใช้ศาสนาก็เป็นองค์กรมาต่อต้าน
อืม ครับ ครับ
ผิดทันทีเลย
ซึ่งหลวงพ่อบอกไม่ควรไม่ควร
ไม่ใช่พุทธศาสนาไม่เกี่ยวข้อง
อืม
พุทธศาสนาเป็นหลักสันติภาพ
ครับ
โดยการสั่งสอนไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้มาตั้งองค์กรเพื่อไปต่อต้านใครใครจะรบกันก็ไม่ทราบ
อืม อืม ครับ
แต่ทราบอย่างเดียวพุทธศาสนาสอนให้คนมีจิตสำนึกว่าอย่ารบกัน
อืมอืม
อย่ารบกันไม่ได้สอนให้ไม่ได้ไปห้ามคุณรบกันนะแต่สอนคุณว่าอย่ารบกัน
ครับ อืม
นั่นคือศาสนา
อืม
ศาสนาก้าวไปสู่ความสันติภาพโดยการสั่งสอนให้คุณมีสติปัญญา
ครับ
แต่ไม่ใช่มาตั้งองค์กรเพื่อให้คุณมีสัญลักษณ์เกิดขึ้นแล้วมาต่อสู้กัน
ครับแต่เขาไม่บอกเป็นองค์กรเขาเพียงแต่บอกว่าศาสนาพุทธกับศาสนาฮินดูเนี่ยน่าจะช่วยในการป้องกันความขัดแย้ง
ตรงนี้ก็คือ มันกลายเป็นมีสัญลักษณ์เกิดขึ้นเรื่องศาสนา
ใช่
คือถ้าเราลงตัวธรรมะเสีย
ครับ
และแค่ใช้ว่าศาสนาตัวเดียวก็พอ
ใช่
มนุษย์สังคมและศาสนาสามอย่างนี้ต้องเกื้อกูลกันเรื่องวงจรชีวิต
อืม ครับ
มนุษย์สังคมศาสนาศาสนาตัวนี้ลบไปเรียกว่าธรรมะ
ครับ
สามตัวนี้คือบัญญัติเลย
อืม
มนุษย์สังคมและธรรมะ
ครับ
เมื่อไรมนุษย์มีธรรมะสังคมก็มีธรรมะ
อืม
เมื่อไรสังคมมีธรรมะมนุษย์ก็อยู่มีความสุข
ไม่ต้องระบุศาสนาไหนด้วยซ้ำ
ศาสนาคำสอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าพุทธศาสนาไม่ใช่พุทธศาสนาธรรมวินัยของตถาคตนี้
ครับ ครับ ครับ
พระพุทธเจ้าไม่เคยพูดองค์กรศาสนาเลย
ไม่เคย
พระเจ้าธรรมวินัยของตถาคต
ครับอืม
หลักที่ตถาคตได้สั่งสอนมาเช่นนี้เป็นอย่างนี้
ครับ
คือพูดธรรมะล้วนๆ
อืม
พระพุทธศาสนาจึงไม่ได้มาตั้งองค์กรศาสนาเพื่อมาแข่งขันหรือมาจับมือจอยมาจอยกันมาตั้งเป็นคณะว่าเราจะไม่ใช่
อืม
พุทธศาสนาจึงเป็นองค์กรที่ธรรมชาติ
ครับ
ต้นไม้ใบหญ้าภูเขาป่าสัตว์คนทั้งหลาย
อืม ใช่
ทำอย่างไรให้ทุกอย่างหมดในเกิดดุลยภาพโดยธรรม
ครับอืม
ไอ้ธรรมะตัวนี้มาจัดดุลยภาพอาตมามองดูว่าการคิดดีๆ direction ของการคิด
อืม
ทุกทิศทางดีหมดแต่การเคลื่อนไหวเชิงของการให้ความรู้ยังตัวมีปัญหา
ครับ
นั่นขึ้นมาเราถ้าเราปล่อยไปอีก 2-3 ก้าวเนี่ยก็จะบอกว่าพุทธศาสนาฮินดูกำลังจับมือคุยกันเพื่อต่อต้านการก่อการร้ายของโลก
อืม อืม ซึ่งหลวงพ่อไม่คิดว่าควรจะเป็นเช่นนั้น
ไม่ควรเป็นเช่นนั้นเพราะว่าพุทธศาสนาไม่ใช่องค์ไม่ใช่สถาบัน
ไม่ใช่
พุทธศาสนาไม่ใช่สถาบันพุทธศาสนาคือตัวธรรมะ
เป็น ครับ ธรรมะ
สนับสนุนโดย AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่า
การจัดประชุมครั้งใหญ่นี้มีความหมายทั้งด้านการแสวงบุญ การเมืองระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างศาสนาพุทธกับฮินดู และการประสานมือครั้งแรกของสองศาสนาแห่งเอเชีย ในอันที่จะแสวงหาหนทางแห่งการป้องกันความขัดแย้ง แทนการหาทางออกจากความขัดแย้งของโลก หัวข้อการระดมความคิดเห็นของผู้นำด้านจิตวิญญาณจากทั่วโลกครั้งนี้ ตั้งประเด็นเปลี่ยนกระบวนทัศน์แนวความคิดจาก Conflict Resolution อันหมายถึงการแก้ปัญหาความขัดแย้งเมื่อเกิดขึ้น มาเป็น Conflict Avoidance ซึ่งเน้นการใช้วิถีธรรมที่เป็นหลักการใหญ่ของศาสนาพุทธและฮินดู เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง
Professor, tell me, how can Hinduism and Buddhism come together to try to engage in conflict avoidance? They say not conflict solution,
Okay. No.
but conflict avoidance.
I will just give you an example
Uh-huh.
to illustrate what a real approach is in the world,
Yes.
which we don't do
No.
because of all kinds of pressures. We don't talk.
Yes. Uh-huh.
Let me take an example. Suppose your house is leaking,
Yes.
all right? One possibility is, of course, to put a bucket,
Uh-huh.
immediate, urgent.
Right.
But is it a solution to the problem?
Uh-huh.
No.
No.
You want to put,
It's still leaking.
it's still leaking, so you make the ceiling full.
Yes.
Where is the problem?
Mm-hmm.
It has disappeared.
Yes.
So, or for example,
Mm-hmm.
you have some kind of lung infection.
Yes.
Solution to the problem means disappearance of the problem. Yes,
Mm-hmm.
you take antibiotics or some other medicine if you feel like native medicine.
Yes.
Your lung infection is cured, meaning it disappears,
Yes.
which means, this is to give a familiar example to say,
Yeah.
very characteristic of
Uh-huh.
Indian and Buddhist traditions is,
Mm-hmm.
there is no solution to a problem because then the problem remains. I'll give you an example for that very soon. The problem must be dissolved.
Mm-hmm.
So real way of solving a problem is to dissolve it.
Yes.
This is the fundamental attitude, stance that from here to China, most people have.
Mm-hmm.
All right?
Yes.
Now, conflict, if you look at conflict resolution, for instance,
Right. Right.
let's look at, let's say, Palestine and Palestinian people and Israel.
Rare.
Each has inflicted enormous suffering on the other.
Mm-hmm.
Question is, how do you solve the problem,
Yeah.
right?
Yeah.
Here's the way, we know the Western solution. It has not solved anything. It's made it worse. So West doesn't have a solution. Second possibility, do what Bishop Desmond Tutu did in South Africa, truth and reconciliation.
Right.
So we said, we talk, tell the truth, and you forgive me.
Yeah.
It worked, even that didn't fully work in South Africa itself. It won't work in this Palestinian and Israeli conflict.
Why not?
Imagine that every single Palestinian probably today has lost someone who is close to him or her
Right.
because of Israel attack.
But it wasn't.
There are any number of Israelis
It was the deadliest, even if the
Right.
who have also
Israeli charge at Rayan's house was a
Right.
lost it,
munitions warehouse with massive casualties.
not just because of war, because of the attacks, bombs, terrorist attacks. They may tell truth to each other,
Yes.
but when they sit in front of each other, they say, this is the bastard who killed my grandmother.
Right.
He says, this is a bloody terrorist who killed my daughter.
Yeah.
Why? Because the memory is there.
Right.
So truth and reconciliation will not work here.
Mm-hmm.
That memory, that pain of 30 years of struggle or more is there, both with the Israeli people
Mm-hmm.
and with the Palestinian people.
Mm-hmm.
Desmond Tutu's problem also doesn't work.
Wow. No. So,
Wait, <laughs> I'm coming to the third one.
to religion.
What is the Indian or Hindu Buddhist reaction to that?
Yeah.
Very simple. I'll just give you an answer. I won't solve this one, but I'll tell you what the answer will be like.
Uh-huh.
You have pain,
Mm.
okay?
Mm.
And the pain is cured.
Mm.
You remember only the fact there was pain,
Right.
but you don't continuously re-experience the pain.
No.
If you do it, that means you have a trauma.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So what does the human brain do? After the pain is gone,
Mm-hmm.
it forgets the experience of pain. It remembers the fact there was pain.
Right.
Okay. Israel and Palestinians then have to do what the brain does,
Mm-hmm. Which is?
which is remember the fact
Mm-hmm.
of pain,
Yes.
of terrorism, attacks on both sides.
Right.
Palestinian cause Israel terrorists, Israelis. Palestinian terrorists, it's not important to us which is right. You have to tell them not to keep on re-experiencing the pain.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah?
Right.
Then you can sit down,
Mm-hmm.
come to a solution, the problem will disappear.
Mm-hmm.
They'll remember, oh, we had a fight.
Yes.
We blew each other up.
Right.
But there's no pain.
Mm-hmm.
Now there is. Both nations are traumatized because they keep on re-experiencing the pain. As long as that is there, there is no solution to Palestinian and Israel conflict.
Mm-hmm. Prime Minister Modi is trying to say Hinduism and Buddhism can prevent conflict, can avoid conflict.
Yeah? Absolutely. We will...
How?
<laughs> <laughs> He's saying, but I don't know why he's saying that,
No.
all right? So I'm not going to defend Modi, I don't know why he's saying it and so on, but
Right, no.
I can only talk from my research.
Right.
See, in human
Mm-hmm.
situations, this is characteristic of not just Hinduism, Buddhism, whole of Asia. Even Shintos have the same, Tao Te Ching, Confucian people, all the same, very fundamental Asian
Mm-hmm.
way is this. You literally either you avoid the problem by, for example,
Mm-hmm.
you and I want the same woman.
Mm-hmm.
It is very typical in Asia to say,
Mm-hmm.
he's my friend,
Mm-hmm.
because of it, I'll withdraw.
Yeah.
Typical,
Okay.
typical.
Typical.
Well, so you show it to me in Europe?
No way.
No way. What does that say? You are avoiding conflicts.
Yes.
You are such a friend to me, I won't even tell you I'm in love with her,
No.
but I won't fight with you. This is just a trivial example, but this is how we look at the world. When we have to fight, of course, there's no choice, we do it, that's different. But basically, we don't like to fight.
How do you think Buddhism and Hinduism can come together to make sure that conflicts can be avoided?
I think both Buddhism and Hinduism has a lot of similarities. And when we read some books, it also mentioned that Buddhism has taken a lot of important teachings from Hinduism.
Yes.
For example, talking about the very basic concept in Buddhism, for example, like karma,
Yes.
or talking about five precepts, These are the similarities. And I think the five precepts is a very important concept about avoiding conflict and living peacefully or living in harmony with different groups, different cultures.
Right. The conference talked about not only conflict resolution, but conflict avoidance, which is a big difference because conflict resolution means the conflict has already happened and you try to resolve it. But conflict avoidance means how do you prevent even conflict from happening? Do you think Buddhism can do that?
I think, as you mentioned, conflict resolution is more downstream approach,
Right.
and then conflict avoidance might be upstream approach.
Uh-huh.
But I would be cautious here to talk about conflict avoidance.
Yes. Yes.
I think in many of our culture, I might say that Asian culture, or especially my experience in Myanmar,
Yes.
conflict avoidance is everywhere, but it means that you try to run away from the <laughs> conflict, you know. You didn't talk about important issues. For example, in Myanmar, if you look at the issue about the rising of religious nationalism or religious extremism,
Yes.
we don't want to talk about it because it might create conflict even among the Buddhists, you know.
So you try to avoid discussing it, and it becomes a conflict within a conflict, right?
Yes, indeed, indeed. But I think conflict avoidance for me, it's more about preventive measure.
Yes.
To talk about, for example, yesterday I talked about economy,
Mm-hmm.
how the unethical investment, for example, in Myanmar, especially in the extractive industries,
Yes. Mm-hmm.
are creating more conflict.
Uh-huh.
And how by learning teachings from Buddhism,
Mm-hmm.
if we can integrate these teachings, for example, compassion, loving kindness,
Yes.
caring about your community into our way of doing business, will be a very important measures to avoid conflict.
Mm-hmm.
ติดตามต่อวันพรุ่งนี้
Well, we are attending this conference on Buddhism, Hinduism, and conflict avoidance. You think that is too ambitious and objective?